ก็ด้วยอุปการะคุณการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยม จากบุคคล คณะบุคคล หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในโอกาสพิเศษวันนี้นะครับเป็นวันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยากที่จะขอบพระคุณอย่างที่ประกาศเชิดชูเกียรติ ให้เกียรติกับผู้ที่มีอุปการะคุณ รวมถึงคณาจารย์บุคลากรของเราที่ช่วยกันทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับประสบความสำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เมื่อมองไปรอบๆนะครับ ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้คุ้นเคยแม้จะมากันหลายรุ่นหลายอายุนะครับแต่พอมานั่งอยู่ในห้องเดียวกันก็รู้สึกว่าเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน ผมจึงอยากให้บรรยากาศในเช้าวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ สำหรับด้านการวิจัยนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณอาจารย์ดีเด่นในสาขานี้ให้กับท่านแรกครับรองศาสตราจารย์วิชาธรรมการครับ ท่านที่สองครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริพร ศศิมณฑลกุลครับ ท่านที่สามนะครับเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรผ่องพรรณไตรมงคลกุลครับ เรียนเชิญศาสตราจารย์ดรจิตแท้สิริพานิชครับ และเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร Weerachai Phutdhawong ครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณอาจารย์ดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมและการทำนุบำ